สวัสดีค่ะ วันนี้น้องกายจะมาบอกสูตรชาเย็นกันนะคะ เริ่มที่เมนูแรก ชาเย็นร้อนค่ะ นมข้นสเกลเลขสามหรือ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ ตักชา สามส่วนสี่ช้อนดำค่ะ เขย่าเขย่านิดหน่อยเพื่อให้หน้าชาเสมอกันนะคะ สกัดชา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร รวมส่วนผสมค่ะ ตักนมฮอกไกโด หนึ่งช้อนชาพอดีค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันเลยค่ะ แนะนำให้ลวกแก้วกระดาษก่อนนำมาใส่เครื่องดื่มให้ลูกค้านะคะ นำชาเย็นมาใส่แก้วของเราได้เลยค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไปต่อแก้วที่สองกันเลยนะคะ เมนูที่สอง ชาเย็นแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ นมข้นสเกลเลขสี่หรือ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ตักชา หนึ่งช้อนดำแค่เสมอปากช้อนนะคะ อย่าลืมสังเกตความละเอียดของผงชากันด้วยนะคะ น้องการแนะนำให้คนก่อนตักทุกครั้งนะคะ สกัดชา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร รวมส่วนผสมค่ะ สนใจสั่งซื้อวัตถุดิบทักหาพี่แอดมินได้เลยนะคะ ตักนมฮอกไกโด หนึ่งช้อนชาพูนค่ะ คนให้เข้ากันได้เลยค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วเทชาเย็นของเราใส่ได้เลยค่ะ ว้าว น่ากินมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งนิดหน่อย ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาต่อที่เมนูสุดท้ายกันเลยค่ะ เมนูสุดท้ายชาเย็นปั่นค่ะ นมข้นสเกลเลขห้าหรือ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตักน้ำตาลทรายขาว สามส่วนสี่ช้อนดำค่ะ ตักชา หนึ่งช้อนดำพูนนะคะ เขย่าเขย่านิดหน่อยเพื่อให้หน้าชาเสมอกัน แล้วนำเข้าเครื่องได้เลยนะคะ สกัดชา หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร รวมส่วนผสมค่ะ กลิ่นชาหอมฟุ้งมากเลยค่ะ ตักนมฮอกไกโด สองช้อนชาพูนิดๆนะคะ แล้วคนให้เข้ากันได้เลยค่ะ แล้วเทชาเย็นใส่โถปั่นได้เลยค่ะ ตักน้ำแข็งหนึ่งแก้วพูนกับอีกหนึ่งตักนิดๆนะคะ นำใส่เครื่องปั่นได้เลยค่ะ แก้วนี้น้องการลองชิมแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ปั่นจนเป็นเนื้อ smooth นะคะ ตอนดื่มจะได้อร่อย เสร็จแล้วเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ตกแต่งนิดหน่อยเพื่อให้เครื่องดื่มของเราน่าดื่มขึ้นนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ครั้งหน้าน้องกันจะมาแจกสูตรอะไรอีก รอติดตามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องการขอลาไปก่อน บ๊ายบาย